สวัสดีค่ะ พบกับช่องคนดัง Channel นะคะ ยังคงอยู่กองละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะคะ FC นำของขวัญมาให้เข้มกับมุกเยอะแยะมากมาย ทั้งคู่ได้ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ แฟนๆก็รอคอยวันนี้มานานเลยนะคะ ที่จะได้เห็นทั้งคู่ได้อยู่ร่วมกันนะคะ เดี๋ยวเรามีคลิปเล็กๆน้อยๆให้รับชมกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องคนดัง Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ
ยังมันรู้แต่ว่ามันไม่ได้รู้มันเหมือน
เข้ม
กึ่งว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ
โหหล่อวะ
ไม่อยากจะ
อ่ะ
มีแต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนว่าเราเป็นคนใจดี